สองหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน สองแสน
คุณมะนาวคะเดี๋ยวฉันร้องเดี๋ยวฉันร้องเองค่ะ
น้องมานี่หน่อย อาหารจานนี้พ่อครัวทำยังไงทำไมรสชาติมันถึงได้เค็มขนาดนี้
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณมะนาวเดี๋ยวฉันลองชิมดูนะคะ คุณมะนาวคะอาหารจานนี้ก็ไม่ได้มีรสชาติเค็มอะไรนี่คะ
นี่แกพูดแบบนี้แกหมายความว่าลิ้นของเราสองคนมีปัญหาเหรอ
เปล่านะคะฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อ้าวคุณมะนาว มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
นี่คุณวันนี้คุณทำอาหารยังไงของคุณคุณรีบไปทำอาหารจานใหม่ให้คุณมะนาวเลยนะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปทำใหม่ให้เลยนะ
ไม่ต้องทำแล้วค่ะ คงเป็นเพราะว่าวันนี้อารมณ์ฉันไม่ค่อยดีมั้งคะ
ผมก็ว่าอยู่ เพราะอาหารจานเนี้ยผมทำตามรสชาติที่คุณมะนาวต้องการเลยนะครับ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน
คุณมะนาวต้องการอะไร พูดกับผมได้เลยครับ
เอาแบบนี้ดีไหมครับคุณมะนาว เดี๋ยวให้ภรรยาของเขาอ่ะร้องเพลงให้คุณฟังสักเพลงหนึ่งเพื่ออารมณ์ของคุณจะดีขึ้นมาบ้าง
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนี่
คุณมะนาวครับ พวกเราสองคนทำงานอยู่แต่ในครัว พวกเราสองคนร้องเพลงไม่เป็นหรอกครับ เดี๋ยวพวกเราสองคนน่ะยังต้องไปทำกับข้าวอีก งั้น พวกเราสองคนขอตัวไปก่อนนะครับ
นี่ครับคุณมะนาว
สองหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน สองแสน
คุณมะนาวคะเดี๋ยวฉันร้องเดี๋ยวฉันร้องเองค่ะคุณมะนาวอยากฟังเพลงอะไรคุณมะนาวบอกฉันได้เลยนะคะ
เพลงค่าน้ำนม
พี่นันคะ ทางโรงพยาบาลบอกว่า อาการของแม่เราตอนนี้ ถึงแม้จะรักษาไปก็ไม่มีประโยชน์ พี่ดูก็น่าจะรู้ ถ้ารักษาต่อไปแบบนี้ หนูก็ไม่มีปัญญาจ่ายค่าโรงพยาบาลแล้ว พี่อย่าโทษหนูเลยนะคะ
ที่รักคะเราจะทำยังไงกันต่อดีคะ ถึงแม้ว่าอาการป่วยของแม่ เปอร์เซ็นต์การรักษามันจะน้อยมาก แต่ฉันก็ไม่อยากหยุดการรักษา
คุณไม่ต้องกังวลนะที่รัก ยังมีผมอยู่ด้วยทั้งคน ถ้าเงินเราหาไม่ได้จริงๆอ่ะ เราก็ขายร้านนี้ เงินที่ได้ ก็น่าจะพอค่ารักษาพยาบาลแม่ของคุณอยู่
ฉันก็ไม่ได้มีเงินมากมายที่จะช่วยเหลือพวกคุณหรอกนะ เงินนี้คุณเอาไปรักษาแม่ก่อนเลย
คุณมะนาวคะ เดี๋ยวฉันทำเอกสารกู้ยืมเงิน ถ้าแม่ของฉันหาย ฉันจะรีบเอาเงินก้อนนี้มาคืนคุณมะนาวนะคะ
แล้วใครบอกให้พวกคุณคืนล่ะ
ไม่ได้นะครับคุณมะนาว
ที่ฉันช่วยคุณไม่ใช่เพราะว่าฉันมีเงินมากกว่าคุณ แต่ฉันเห็นถึงความกตัญญูของคุณที่มีต่อผู้มีพระคุณของคุณ คนเราทุกคนก็หนีไม่พ้นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น แต่สุดท้ายเราก็หนีเรื่องพวกนี้ไปไม่ได้ ขอแค่เราพยายามทำมันให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไง อย่างน้อยๆเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง การใช้ชีวิตมันลำบาก เราต้องยิ้มและกัดฟันสู้ไปกับมัน เงินนี้คุณรับไว้นะ แล้วก็รีบไปดูแลแม่ที่โรงพยาบาลได้แล้ว
ขอบคุณคุณมะนาวมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณมะนาว